สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสมศรีมีข่าว วันนี้จะมาเล่าข่าว ให้ทุกคนฟังอย่าลืมกดติดตามและให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานเรื่องราวของอาเธอร์ โอ อูโซ นายแบบหนุ่มชาวบราซิล ซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่งจะเป็นข่าวครึกโครม เมื่อเขาแต่งงานมีภรรยาทั้งหมด เก้า คน และใช้ชีวิตร่วมกัน สิบ คนผัวเมียแบบสุดเหวี่ยง แม้การใช้ชีวิตสมรสแบบหลายคนจะยังไม่ถูกกฎหมายในบราซิลก็ตาม แต่ล่าสุดอาเธอร์และเหล่าภรรยากลับมาปรากฏในหน้าสื่ออีกครั้ง เมื่อเขาถูกอากาธาภรรยาหนึ่งคนจากทั้งหมด เก้า คน ขอเลิกรา เนื่องจากไม่อยากใช้ชีวิตแบบหลายคนผัวเมียแบบนี้อีกแล้ว เธออยากจะครอบครองผมไว้คนเดียว ซึ่งมันไร้สาระมากเลย อาเธอให้สัมภาษณ์ มันเศร้าอยู่แล้วครับที่ต้องจังหวัดจันทบุรีความสัมพันธ์กับภรรยาแต่พอมาคิดถึงเรื่องที่เธอกล่าวหาผมแล้ว มันเหลือเชื่อจริงๆอาเธอยังบอกอีกว่าภรรยาอีกแปดคนที่เหลือก็ไม่พอใจกับเรื่องราวนี้ และคิดว่าดีแล้ว ที่อากาธาตัดสินใจแยกทางไปเอง เพราะทุกคนตกลงกันแล้วว่าจะมาใช้ชีวิตร่วมกันโดยมีเป้าหมายคือผจญไปกับชีวิตคู่แบบเสรี ไม่ใช่การรู้สึกผูกพันอยากครอบครองแบบคู่อื่นๆ อย่างไรก็ตามอาเธอยังให้สัมภาษณ์อีกว่าเขาจะไม่มัวเสียใจนาน เพราะเขาวางเป้าหมายไว้ว่าจะแต่งงานเพิ่มกับผู้หญิงอีกสองคน เพื่อทำตามความตั้งใจมีรอรอยาให้ครบสิบคน และจะมีลูกอีกเป็นขโยงตามมา และข่าววันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนเพื่อนชอบก็อย่าลอสารคอมเมนต์ หรือกดติดตามให้กำลังใจสมศรีด้วยนะคะ